ในช่วงคอลัมน์ The Exit เรื่องของการลักลอบ การเดินทางของแรงงานข้ามชาติในช่วงเวลานี้ที่จริงต้องเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะโดยเฉพาะการแพร่เชื้อโควิด -19 ซึ่งบริเวณพรมแดนก็พยายามที่จะระมัดระวังแต่ก็ยังมีรายงานว่าพบว่าแรงงานกัมพูชามีกลุ่มนายหน้าลักลอบนำแรงงานกัมพูชาเข้าและออกนอกประเทศไทยนะคะและพบว่าได้มีการจับกลุ่มขณะที่กำลังพยายามปฏิบัติการนำแรงงานกัมพูชาออกนอกประเทศค่ะติดตามจากคอลัมน์ The Exit ค่ะ
ข้อมูลจากสายลับให้เบาะแสว่ากลางดึกในคืนนี้จะมีนายหน้านำแรงงานชาวกัมพูชาข้ามแดนมาพักตรงจุดนี้กลางสวนป่ายูคาลิปตัสในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วดูป่ามันเตียนๆไหม
เป้าหมายครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลว่าจะมีนายหน้านำแรงงานชาวกัมพูชาข้ามแดนไปมาในช่วงที่ยังคงมีการแพร่ระบาดโควิด -19 และนายหน้ารายนี้ยังเคยมีพฤติกรรมหลอกลวงชาวกัมพูชาเพื่อเรียกเก็บค่าทำพาสปอร์ตแรงงาน ทีมงานและเจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตการนานกว่า 3 ชั่วโมง เมื่อเห็นว่าเวลานานจนเกินช่วงเวลานัดหมาย ทีมงานจึงเดินสำรวจกลางสวนยูคาลิปตัส ภาพที่เห็นพบร่องรอยการใช้พื้นที่ในสวน เช่นขวดน้ำ ซองขนมขบเคี้ยว และร่องรอยจากการเดินย่ำพื้นดิน ขณะเดียวกันตำรวจอีกชุดวางกำลังด้านหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราห่างจากจุดซุ่มที่สวนยูคาลิปตัสราว 4 กิโลเมตร ไม่นานเจ้าหน้าที่พบกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชา 10 คน ระหว่างเดินทางพร้อมด้วยนายหน้าคนไทย 2 คนทำหน้าที่ขับรถยนต์ขนส่งแรงงานและขนส่งสัมภาระนำทางแต่ไม่พบนายหน้าที่เป็นเป้าหมาย หญิงคนหนึ่งในกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาให้ข้อมูลว่าเธอเดินทางมาจากย่าน
ฮะ
คุณแม่
พระราม 2 ต้องการกลับประเทศกัมพูชาติดต่อผ่านนายหน้าชาวกัมพูชาเพื่อให้จัดการพาข้ามประเทศแลกกับค่าตอบแทนคนละประมาณ
สอง
5,500 บาท
มีนั่งรถมาจากพระรามสองซอยมาเคย
พระรามสอง
จ้าซอย24
อ๋อ มาจากพระรามสอง
จ้า
แล้วกลับบ้าน จ่ายไปเท่าไหร่ได้กลับบ้าน
คุณ
หึ
คุณแม่2,300
คนละ2,300
จ้าค่าของ200อีก
อืม เขาไปส่งถึงบ้านเลยไหม
ไปส่ง ถึงเขมรค่ะ
ครับ
มากันกี่คนเนี่ยพี่
หนูมาสามคนแม่ลูก
สองคันเหรอ
หนูมาสามคนค่ะ
อ๋อมาสามคน
จ้า
งั้นที่นั่งกันอยู่นี่ไม่รู้จักกันเนาะ
รถยนต์คันนี้บรรทุกผู้โดยสารบุคคลสัญชาติกัมพูชาทั้งคัน มีทั้งชายหญิงและหญิงตั้งครรภ์รวมจำนวน 10 คน ส่วนรถคันนี้ใช้สำหรับขนสัมภาระและทำหน้าที่สเกลนำทาง รถยนต์ทั้งสองคันมีคนไทยเป็นคนขับ พวกเขายอมรับว่ารับจ้างชายชาวกัมพูชาขนย้ายแรงงาน จากนั้นมีนายหน้าอีกคน
ต้องมาชัดเอาใกล้ๆอ่ะ
รับช่วงต่อไปที่ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดจันทบุรี
ชายคนดังกล่าวนะนอกจากที่มีพฤติกรรมในการหลอกลวงเหยื่อหรือผู้เสียหายบางราย ว่าสามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของ หนังสือเดินทางดำเนินการในเรื่องของวีซ่าดำเนินการในเรื่องของใบอนุญาตทำงานเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาทำแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยเหลือนำพาแล้วก็รับจ้างในการนำพาบุคคลต่างด้าวนะฮะลักษณะแก๊งนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เจ้านี้เจ้าเดียว มีอีกหลายเจ้าที่ทำ ในลักษณะหรือวิธีการอย่างเดียวกันที่ว่ารับจ้างลำเลียงหรือนำพาหรือขนแรงงานต่างด้าวทั้งที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและก็ เดินทางจาก ในราชอาณาจักรเพื่อจะออกนอกราชอาณาจักรนะฮะ เพื่อจะไปถึงประเทศกัมพูชา ก็มีทั้งสองขาทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกความรู้จักคุ้นเคยของมัน
ตำรวจให้ข้อมูลว่าขบวนการนำพาแรงงานกัมพูชากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกับนายหน้าเป้าหมาย
อย่างนี้แล้วกันแล้วก็ หลังจากนั้นถ้ามึง เจอในบัญชีอายัดละ 58 ล้านบาท
แต่ครั้งนี้เป้าหมายยังไม่ปรากฏตัว
ใหญ่คือนั้นคือเครือข่ายของ
ชายชาวกัมพูชาที่เป็นนายหน้าเป้าหมายทำหน้าที่ทั้งเรื่องเอกสารข้ามแดน รวมทั้งหางานในไทยให้แลกกับค่าตอบแทนหลักหมื่นบาทต่อคน หญิงชาวกัมพูชาวัย 35 ปีเป็นอีกคนที่เคยถูกนายหน้าล่อลวง เพราะเมื่อพาสปอร์ตหมดอายุเธอจึงติดต่อนายหน้าชาวกัมพูชา พร้อมกับหาลูกค้าคือเพื่อนแรงงานในไซต์งานเดียวกัน ให้นายหน้าดำเนินการเรื่องพาสปอร์ต เธอบอกว่าทั้งหมดถูกนายหน้าหลอกให้ทำพาสปอร์ต แต่กลับถูกโกงเงินไปเกือบแสนบาท โดยมีนายจ้างคนไทยเป็นผู้โอนเงินให้ก่อน
เถ้าแก่55,000หนู40,000ค่ะ เขาทำอย่างนี้กับหนูหนูแบบ ทรมานมากเราอยากเจอหน้าเขาจังเลยเขาทำได้
จากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ที่หนูรู้จักเบอร์เขาอะรู้ประมาณใดประมาณจะ2-3 วันเนี่ยเขาก็รู้ตัวเขาก็ปิดเลย ปิดไม่ให้ติดต่อได้
เราจะออกให้ก่อน แล้วเราก็มาหักแต่ละวิกวิกละพันวิกละ1,500วิกละ2,000แล้วแต่บางวิกก็ไม่ได้หักเลย แล้วแต่เด็กจะมีธุระทางบ้าน สองครั้งก็95,000
95,000ตอนนี้คือ
ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เล่มพาสปอร์ตของเด็กก็ เขาก็เอาหายไปด้วยไง ตอนนี้เราก็กลายเป็นว่าคือเด็กไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก็กลายเป็นเถื่อนเลยคือเอาทั้งเงินด้วยเอาทั้งเล่มไปด้วยไง
หัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ 2 ชุดปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตำรวจภูธรภาค 2 บอกว่าขบวนการนี้มีผู้ประสานงานฝ่ายกัมพูชาและมีพฤติกรรมนำแรงงานข้ามแดนมาแล้วหลายครั้ง เข้าข่ายนำพาซ่อนเร้นให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองและถือเป็นเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ผู้เสียชีวิต